สามเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องกินโปรตีนเสริม และโปรตีนที่ว่าต้องเป็นโปรตีนคุณภาพด้วย สวัสดีค่ะ พี่ฝนพาผอมมาสอนย้อนวัยวันนี้นะคะ ย้อนวัยใครๆก็ทำได้ด้วยการเลือกทานโปรตีนคุณภาพ สามเหตุผลนะคะว่าทำไมเราต้องทานโปรตีนเสริม ทั้งๆที่เรากินอาหารในชีวิตประจำวัน เพื่อนๆคิดว่าทานพอไหมคะ หนึ่งเลยค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเราโดยพื้นฐานแล้วเป็นโปรตีนนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือพื้นฐานโปรตีนล้วนๆของร่างกาย สองค่ะ เพราะเราต้องการกรดอะมิโนจำเป็นจากโปรตีน ครบและพร้อมใช้งานได้ทันที สามค่ะ เพราะโปรตีนเป็นพลังงานหลักของร่างกาย เพียงเท่านี้เราก็มีความจำเป็นที่ต้องทานโปรตีนให้พอเพียงพอในแต่ละวันแล้วใช่ไหมคะ และถ้าไม่พอจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีมีคุณภาพ พร้อมมีกรดอะมิโนจำเป็นครบและร่างกายพร้อมใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอย่อย